แล้วตอม่อมันอยู่ในดินน่ะมันไปหนักหัวพ่อหัวแม่ใครก็ปล่อยมันอยู่สิ
ว่าถ้าเขาจะใช้ดินเพื่ออันจะเป็นทำการเป็นประโยชน์อะไรก็แล้วแต่แล้วเขาต้องมีการขุดพรวนปรับหน้าดินหรืออะไรใดๆปั๊บแล้วไอ้เหี้ยเขาต้องขุดพรวนไปเจอตอม่ออ่ะมึงบ้าหรือเปล่า
อ่า อ่า อืม อ๋อ
ไม่ได้มึงต้องเอาตอม่อออกไปด้วยเสมือนหนึ่งก็คือเป็นหนึ่งในสิ่งที่รวมหมายถึงที่เป็นไอ้วัตถุที่มึงก่อสร้างไว้อ่ะเป็นชิ้นส่วนเดียวกันนะ
อืม อ๋อ
ถึงจะเป็นตอม่อแต่ว่ามันเป็นรากฐานนั่นหมายถึงว่ามันเชื่อมตัวไอ้ปลาไหลทั้งหมดอ่ะนั่นหมายถึงว่าก็คือมันก็เป็นสิ่งก่อสร้างนั่นแหละ ตอม่อถือเป็นสิ่งก่อสร้างนะถ้ามึงจะเอาสิ่งก่อสร้างออกตามคำสั่งศาลหรือถอนสิ่งก่อสร้างคำว่ารื้อถอนมึงเข้าใจคำว่าถอนไหม
อืม
ถอนน่ะ
นะครับแต่เงินที่ค่าจะจ่ายเจ้าหน้าที่เนี่ยลุงมีอยู่แล้วแหละ ลุงมีอยู่แล้วหรือเลย
พี่เทพบอกว่า ถ้าเกิดว่า ป่าไม้เขาจะเอาออกก็ให้เขาเอาออกเองถูกต้อง ผมว่าไม่ต่ำกว่าแสนอ่ะ ไม่ต่ำกว่าแสนจะเอาออกเองหรือให้ป่าไม้ออก
พี่แหวง
เอาออกเองได้แต่จาก FC เป็นล้านก็
อ่า
ออกแค่แสน ถ้าเกิดให้ป่าไม้เอาออก
อ่า
ประมาณสักต้นละแสนพอเป็น300,000
มันก็เอาออกสิเอาออกแล้วไม่คิดค่าเลยค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับเดี๋ยว FC ก็จะโอนให้ หลายช่องด้วยนะอย่าให้เอ่ยชื่อนะสุเทพไม่อยากจะเอ่ยอย่าแสดงความง่าวให้มันมากนะ ไปศึกษามันก่อน นะครับข้อมูลต่างๆเนี่ย มันจะนะครับย่อยสลายมันย่อยสลายได้อยู่แล้วอะไรก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวมันก็คือสภาพมันนะครับปูนซีเมนต์ทำจากหินปูนนะครับมีทรายมีหินนะครับไว้สักนานๆปีเข้าเดี๋ยวมันก็คือสภาพมันเหล็กเนี่ยนะครับจากสามัญนะครับจากสูงสุดสู่สามัญนะครับคืนสภาพหมดแหละนะครับ
หไหสมัยโบราณยุคหินเห็นไหมแม่งผ่านไปกี่พันกี่หมื่นปีเขายังขุดเจอเลยเห็นไหมมันยังไม่ย่อยสลายเลยเหี้ยมันยังขุดเจอเลยอ่ะพวกโบราณวัตถุอ่ะ
บอกไปดูบ้านเชียงว่ามันจะสลายจริงเปล่า
ไอ้เหี้ยแม่งยังโบราณวัตถุเห็นไหมขนาดหม้อทำจะมาจากดินนะเอาฝังดินด้วยกันดินยังไม่ย่อยสลายดินด้วยกันเลยดูดิ
อืมอืมจริงเรื่องจริง
โอ้โหแล้วไอ้เหี้ยนี่ดินจะให้ย่อยสลายปูนเนี่ยนะ
ต่างๆแต่มันต้องใช้เวลา นะครับแต่การที่มีตอม่ออยู่ตรงนั้นมันป้องกันการพังทลายของหน้าดินได้มันมีแต่ผลดี นะครับก็เอาไว้สิ นะ
ไอ้สุเทพบอกเอาไว้ยึดหน้าดิน ไม่ให้พังทลาย
ยึดพ่อมึงยึดหน้าดิน ยึดหน้าดินยึดทำพ่อมึงยึดหน้าดินยึดทำเหี้ยอะไร คำสั่งศาลที่รื้อถอนมึงอ่านภาษาไทยมึงเข้าใจภาษาไทยไหมคำว่ารื้อถอน
พี่แหวง อ๋อ อ๋อ
รื้อภาษาอีสานก็คือม้างออกอะม้างออกอะรื้อคือม้างออกถอนก็คือไอ้สิ่งที่มึงฝังลงไปอะ
พี่แหวง อ๋อ อ๋อ
ฝังลงไปในดินน่ะมีการขุดมีการเจาะมีการฝังมึงต้องรื้อออก
เข้าใจเข้าใจ อ๋อ
ถามหน่อยแสวงเอ้ยแสวงเครื่องสุเทพถามหน่อยนะครับขุดออกเพื่ออะไร
ไหนรออย่างนี้รอให้มึงหรือว่า คบคนแม่มึงเนี่ยตายอีกกี่ชาติหรือแม่งต้องเวียนว่ายตายเกิดเป็นจิ้งหรีดเป็นแมงสาบเป็นตะขาบอีกกี่ชาติอะมันถึงจะย่อยสลายอ่ะถึงจะย่อยสลายอ่ะ